รายวิชา เรียนรู้คุณธรรมนำชีวิตพอเพียง มุ่งเน้นให้นักศึกษาได้รู้จักคุณค่าของชีวิต หลักธรรมในการดำรงชีวิต การฝึกสติสมาธิ การสร้างศรัทธาและปัญญา การนำหลักธรรมมาใช้ในการป้องกัน แก้ปัญหาและพัฒนาตนเอง ครอบครัว และสังคม หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้นักศึกษาได้เกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำรงชีวิต โดยยึดหลักปฏิบัติตามคุณธรรมและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้นักศึกษาได้รู้จักคิด วิเคราะห์ เพื่อนำหลักธรรมและหลักปรัชญามาปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาตนเอง ดำรงชีวิตร่วมกันกับคนในครอบครัวได้อย่างปกติสุข และเพื่อให้นักศึกษาได้รู้ทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมและโลก สามารถดำรงตนอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสมานฉันท์
เป็นวิชาที่ ดีแล้วก็ สอนให้เราเรียนรู้ จิตอาสา แล้วก็มีหลายโครงการดีๆที่ทำร่วมกับวิชาเรียนรู้คุณธรรมนำชีวิตพอเพียง ขอพูดถึงโครงการจิตอาสา เป็นโครงการที่ทำให้นักศึกษา รู้ถึงคุณค่าของตัวเองและคุณค่าที่ มีส่วนร่วมกับชุมชน ผลที่ทำกิจกรรมจิตอาสาที่มีร่วมกับชุมชน ชาวบ้านได้บอกกับนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ขอให้นักศึกษา ทำโครงการจิตอาสาต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขอฝาก กับน้องๆที่เรียนวิชานี้ให้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกับชุมชนต่อไปขอบคุณครับ
ความรู้สึกที่มีต่อวิชาเรียนรู้คุณธรรมนำชีวิตพอเพียงนะคะสำหรับวิชานี้ถือว่าเป็นวิชาที่สอนให้รู้คุณค่าเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต โดยที่ได้นำเอาวิทยากรหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ แขนงสาขานะคะมาให้ความรู้กับพวกเราชาวนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ
ครับแล้วก็ วิชานี้นะครับก็จะยังมีโครงการดีๆนะครับ ที่ให้เราไปทำงานก็คือ จิตอาสานะครับคือ เพื่อนๆนะครับได้ดำเนินการทำโครงการนี้นะครับ ก็หลาย
หลายโครงการใช่ค่ะแล้วก็เป็นโครงการที่
กลุ่มอยู่ ครับก็
ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นคนที่มีจิตอาสาหรือการเป็นคนที่มีคุณธรรมโดยการที่เรานะคะได้มีการทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมแล้วก็สังคมซึ่งโครงการเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นโครงการที่สอนให้กับเยาวชนอย่างพวกเรานะคะได้มีความรู้ได้มีความ เป็นคนที่รู้จักซื่อสัตย์เป็นคนรู้จักให้ประโยชน์กับสังคมได้มากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากโครงการเหล่านี้แล้วนะคะเราก็ยังมีการเรียนรู้โดยในห้องประชุมของเราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการเป็นอยู่หรือการใช้ชีวิตในด้านต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับและที่สำคัญนะครับ เรายังมีการเรียนรู้เรื่องของความเป็นไทยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่เยาวชนในปัจจุบันนี้ยังเขาเรียกว่าลืม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการสูญหายไปบ้างนะครับ แต่วิชานี้ก็เป็นวิชาที่ดึงกลับมานะครับ ให้เยาวชนหรือว่านักศึกษานะครับ รุ่นหลังๆเนี่ยได้ศึกษากันต่อไปนะครับ
จากเพื่อนๆบางคนที่ไม่เคยคุยกันหรือว่าไม่ค่อยจะได้รู้จักกันเท่าไหร่นะคะพอได้มาเรียนร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันนะคะก็สนิทกันมากขึ้นค่ะแล้วก็คิดว่ามันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
แล้วก็รายวิชานี้สามารถที่จะสร้างให้ นักศึกษาทุกคนได้รู้จักจิตสาธารณะ รู้จักจิตอาสา รู้จักการช่วยเหลือสังคม แล้วก็ สำหรับ รายวิชานี้แล้วผู้ จะฝากให้กับ น้องๆที่กำลังจะมาเรียนในภาคต่อไปว่าเป็นรายวิชาที่น่าสนใจมาก จะได้ทำ จิตสาธารณะที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมครับ
ก็มีกิจกรรมได้เชิญผู้นำศาสนาทั้งศาสนานะครับมาบรรยายเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ แล้วก็ได้นำผู้บำบัดยาเสพติดนะครับ มาบรรยายนะครับ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอย่างไรนะครับ ว่าให้เราอยู่ห่างไกลยาเสพติดนะครับ กิจกรรมแบบนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ อยากให้ มีขึ้นในปีหน้านะครับ หวังว่าน้องๆรุ่นต่อไปจะได้เรียนเหมือนพวกผมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
รายวิชาหนึ่งที่เรียนรวมกันทุกคณะนะครับ โดยสาระที่ได้นะครับ เป็นสาระที่ดีมากนะครับ จะมีการเชิญวิทยากรต่างๆนะครับ แล้วก็ยังพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับพวกยาเสพติด ศาสนา แล้วก็ทำตนเองให้เป็นจิตสาธารณะนะครับ กิจกรรมเหล่านี้ครับผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะครับ ยังไงเนี่ยผมอยากให้ มีต่อไปเรื่อยๆทุกปีนะครับ
ได้เรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง สิ่งที่ผมประทับใจมากเลยนะครับ ก็คือ วันนั้นมีผู้นำทั้ง3ศาสนานะครับ มา ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของศาสนาแต่ละศาสนาก็มีศาสนาพุทธ คริสต์และก็อิสลามนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า แต่ละศาสนานั้นเน้นให้ คนทุกคน ได้ทำความดีนะครับ ไม่มีศาสนาไหนสอนให้ คน ประพฤติผิดนะครับ และนะครับ ก็เขาได้สอนให้ คืออยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะตอนแรกนะคะก็คิดว่า คงไม่มีอะไรมากคงได้แค่เรียนแค่ในห้องเรียนเหมือนที่เราเคยเรียนเท่านั้นนะคะ แต่พอได้เรียนไปนะคะ ความรู้สึกของดิฉันนะคะรู้สึกว่า เราเนี่ยได้ทำอะไรเพื่อสังคมมากขึ้นนะคะตั้งแต่ร่วมโครงการจิตอาสานะคะหรือแม้กระทั่งได้ร่วมโครงการคนดีในดวงใจนะคะ ความรู้สึกแรกนะคะที่ดิฉันได้ลงพื้นที่นะคะคือเราได้เห็นว่า คนแต่ละคนนะคะ ในแต่ละพื้นที่เนี่ย ไม่ได้สุขสบายเหมือนกันหมดนะคะเราได้เห็นถึงคุณค่านะคะในการใช้ชีวิตนะคะ ได้เห็นถึงความรู้สึกตรงนั้นจริงๆนะคะว่าเขาลำบากเขาเหนื่อยมากขนาดไหนนะคะ ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าเราเป็นนักศึกษานะคะ เราควรจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะคะ รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะที่ได้เรียนวิชานี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
เป็นวิชาที่พอฟังแล้วทุกคนค่อนข้างที่จะเบื่อ แต่พอได้เรียนแล้วนะครับ เชื่อได้เลยนะครับ เป็นวิชาที่สนุกมากเลยนะครับ อย่าง อีกอย่างหนึ่งก็ยังได้ความรู้และประโยชน์ให้ประโยชน์เกี่ยวกับสังคมด้วยนะครับ อย่างเช่นที่เราได้ไปทำคนดีนะครับ ก็คือ ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับคนดีที่อยู่ในแหล่งต่างๆนะครับ และก็ที่สองที่ผมชอบมากเลยก็คือ เกี่ยวกับกิจกรรมจิตอาสานะครับ ก็คือพวกเรานะครับ ทั้งหมดนะครับ ได้ลงไปทำเกี่ยวกับจิตอาสา สำหรับกลุ่มผมนะครับ ได้ลงไปทำที่จังหวัดพัทลุงนะครับ ก็คือเป็นโครงการเกี่ยวกับ พี่สอนน้องนะครับ พวกเราได้สอนเกี่ยวกับนาฏศิลป์นะครับโอ้โหสนุกสนานมากเลยนะครับ และยังได้ความรู้ยังได้ประโยชน์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยครับ
รู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้เรียนวิชาเรียนรู้คุณธรรมนำชีวิตพอเพียง และสิ่งที่สำคัญในตอนนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ รุ่นต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆหรือเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเรียนนะครับในรายวิชาเรียนรู้คุณธรรมนำชีวิตพอเพียงกันให้มากๆนะครับ เพราะว่าในวิชานี้นะครับมีการนำวิทยากรจากทั้งด้านในสถาบันและก็นอกสถาบันนะครับ มาสอนให้พวกเราเนี่ยได้รู้ถึงประสบการณ์ในเรื่องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งเสพติดหรือเรื่องความเป็นไทยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการออกพื้นที่ทำโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการจิตอาสา หรือว่าโครงการคนดีในดวงใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ สุดท้ายจากโครงการนี้แล้วยังมีการประกาศความดี เพื่อที่จะให้นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาของเรานะครับ ได้รู้ว่าเราเนี่ยประกาศความดีในเรื่องไหนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกๆคนนะครับ ในรุ่นต่อๆไปมาเรียนวิชานี้กันให้มากๆนะครับ และที่สำคัญครับขอขอบพระคุณรายวิชาเรียนรู้คุณธรรมนำชีวิตพอเพียงครับที่ช่วยให้พวกเรานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ ได้ทำความดีสู่สังคมครับ ขอบคุณมากครับ
รู้ไหมว่าเราชอบวิชานี้ตรงไหน ทำไมเหรอครับ เอาวิชานี้นะมหาวิทยาลัยเราทำได้แต่มหาวิทยาลัยอื่นอะทำไม่ได้เหมือนมหาวิทยาลัยเรา และที่สำคัญนะหัวข้อที่สำคัญหัวข้อที่น่าสนใจนะมีตั้งหลายหัวข้อแน่
แล้วแต่ชอบหัวข้อไหนล่ะ
หัวข้อความกตัญญูและการรักนวลสงวนตัวความกตัญญูนะเราสามารถไปใช้กับพ่อกับแม่และการรักนวลสงวนตัวนะเราอะบอกเพื่อนแล้วก็เขาอะทำตามที่เราบอกด้วย
ส่วนเราจะชอบหัวข้อยาเสพติดเพราะว่าสังคมปัจจุบันเนี่ยนะยาเสพติดเนี่ยมันระบาดมากในกลุ่มของนักศึกษาอย่างเช่นพวกกระท่อมกัญชายาไอซ์พวกนี้นะ ที่สำคัญนะเขายังสอนเรื่องโทษแล้วก็การป้องกันด้วยซึ่งเราเนี่ยไปบอกเพื่อนๆเราด้วยว่ามันไม่ดีแล้วก็เขาอะ แล้วด้วยแหละ
เห็นไหมล่ะคะว่าวิชานี้น่าเรียนจริงๆมาเรียนกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะ